โดนแล้วโดนแล้ว แต่มันเฮ้ยโดนแล้วโดนแล้ว เดี๋ยวดูมันจะกัดอีกหรือเปล่าอุ้ยกัดแล้วกัดแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โดนอีกแล้ว แล้วโดนแล้วโดนแล้ว นี่ครับ ปลามันอยู่ตรงนี้ครับนะขึ้นน้ำอยู่ น่าจะเป็นปลาพวกปลากระสูบนี่แหละ โดนแล้วโดนแล้ว โอ้โหกัดจริงๆด้วย
โดนแล้วโดนแล้ว
โอ้โหกัดจริงๆด้วย โอ้ชุบแต้มแรกมาแล้วผม ตีลังกากัดเลย โดนเฉยเลย นี่ครับผม ครับแต้มแรกนะครับเดี๋ยวดูแต้มต่อไปครับ ครับผมยังเหลือตัวอยู่ครับมันมีตัว มีตัวขึ้นน้ำอยู่ มีตัวขึ้นจิบอยู่ แต่ไม่รู้จะกัดหรือเปล่า กัดยากหน่อยครับปลามัน เชี่ยวครับ ทั้งเบ็ดทั้งแหนะครับ ทั้งแหทั้งข่ายเลย เห็นไหมเห็นไหม มันไล่กวดลูกปลาน้อย <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไล่เหยื่อเรานะครับ ไล่กวดลูกปลาน้อย โอ้โหขึ้นน้ำดีเลยอ่ะ ปลาขึ้นน้ำดีมากเลย แต่มันเฮ้ยโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว ห้ามหลุดนะ ปึ๊บแต้มสองมาแล้วครับนะ จุดเดิมเลย เฮ้ย อ้าวเดี๋ยวก็หลุดลงน้ำ <laughs> ให้แดก นี่ครับนะ ปลามีอยู่จุดนี้แหละเข้าไปข้างในไม่ไม่ค่อยมีตัว คนมา ทอดแหเต็มเลย เราย้ายจุดไม่ได้นะครับนะตอนนี้ต้อง จุดตรงนี้ก่อน ย้ายปุ๊บหมายแตกแน่นอนเลย เนี่ยปลาอยู่ใต้ตรงนี้มันมีดำๆข้างล่างครับตรงตรงหลักไม้เนี่ย ไม่รู้มันมันทำอะไรกันอยู่ตรงนี้ครับ ข้างในก็ไม่มีตัวเนี่ยขึ้นน้ำหมดแล้ว เดี๋ยวดูมันจะกัดอีกหรือเปล่าอุ้ยกัดแล้วกัดแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โดนอีกแล้ว ห้ามหลุดนะโดนอีกแล้ว ปั๊บ ตัวที่สามมาแล้วครับผมบอกแล้วมันมีตัววะ ขึ้นน้ำอยู่ ตัวนี้เต็มเลยเต็มคำเลย <laughs> ปลากระสูบก็มันอยู่นะครับนะ อ๋อหยิบยากด้วย แล้วเบ็ดปักมือครับ พวกเราเซียนเบ็ดครับมีเวรมีกรรมนะครับนะเวรกรรมมีจริงครับ จับเบ็ดต้องระวังหน่อยครับ นี่ครับ ตัวที่สามครับ ครับเดี๋ยวดูแต้มต่อไปครับผมจะลมแรงหน่อย มีตัวขึ้นน้ำอยู่ แต่ยังไม่ไม่ยอมกัด เอาโดนแล้วโดนแล้ว กัดแล้ว ห้ามหลุดนะโว้ย ปุ๊บ ตัวที่สี่ครับนะ ครับ โดนอีกแล้วครับนะ ตัวที่ห้าแล้ว ไม่ได้ถ่ายครับมันปลามันกัดยากแล้วเลยไม่ได้ถ่ายครับ นี่ครับ ครับผม ก็ปลามัน ไม่กัดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะย้ายหมายครับผมนะนะ นี่ครับได้ประมาณห้าตัวครับผม จะย้ายหมายไปฝั่งนู้นนะครับ เกิดมีกัดอีกครับผม นี่ครับ ครับผมย้ายหมายกันครับย้ายจุดตกครับผมตรงนี้เขา ทอดแหแล้ว ครับผม เดี๋ยวไปดูจุด ต่อไปครับจะมีตัวกัดไหมครับ ครับผมนะนะ ก็แดดร้อนแล้วนะครับผม ปลาก็ไม่ค่อยกัดครับ รู้สึกขี้เกียจแล้วครับผมกลับกลับบ้านเลยดีกว่านะครับนะนะ ครับ ผมขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เลยนะครับนะนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ซื้อน้ำกินก่อน แดดร้อนแล้ว